สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Health Library สังเกตไหมคะว่าปีนี้คนรอบๆข้างเราป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่กันเยอะมากเลยนะคะ รู้สึกว่ามันจะระบาดหนักมากกว่าปีก่อนๆหน้านี้อีกนะคะ หลายๆคนน่าจะพอจำได้บ้างว่าในช่วงต้นปีอ่ะจะมีการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่แล้วก็ทำให้คนเสียชีวิตค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะแถวแถบแถบญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้ดาราคนนึงเสียชีวิตด้วยตามที่เราทำคลิปไปแล้วนะคะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าหลายๆคนน่ะค่อนข้างที่จะตื่นตัวกันมากขึ้นนะคะ ปีนี้ก็จะมียอดในการที่จะฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้น แต่ก็มีคนส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ไม่ได้รับวัคซีนค่ะ สาเหตุที่ทำให้มีการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ในปีนี้เยอะมากขึ้นนะคะ เขาบอกว่ามีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ที่ค่อนข้างหลากหลายค่ะ โดยทั่วไปจะเจอบ่อยๆนะคะว่าจะเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ A ที่มีการแพร่ระบาดค่อนข้างเยอะแต่ในปีนี้รู้สึกว่ามันหลากหลายมากขึ้น B ก็เจอเยอะมากขึ้นนะคะ โดยปกติ B อาจจะเจอน้อย แต่ปีนี้เจอเยอะมากขึ้นด้วยค่ะ และอีกอันนึงนะคะ ที่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะ สาเหตุร่วมที่ทำให้พบว่ามีการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้เยอะมากขึ้น ก็คือในปัจจุบันน่ะมีนวัตกรรมในการใช้ เอ ที เค ในการตรวจเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะได้ ดังนั้นคนทั่วไปสามารถที่จะตรวจได้เองนะคะ หรือว่าแม้แต่ในโรงพยาบาลเองก็มีการส่งสวอปนะคะ ในการทำ เอ ที เค เพิ่มมากขึ้นมากๆจากแต่ก่อน ดังนั้นยิ่งตรวจก็ยิ่งเจอคล้ายๆกับโควิดนี่แหละนะคะ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่ามีคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่โดยการ confirm จาก เอ ที เค นี้เยอะขึ้นมาก แล้วก็ทำให้เข้ารับการรักษาเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้พูดตอนท้ายแล้วกันนะคะ ที่หลายๆคนก็จะสงสัยว่าอาการไข้หวัดใหญ่มันแตกต่างจากไข้หวัดธรรมดาได้ยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดธรรมดานะ จริงๆแล้วอาการมันค่อนข้างคล้ายกันค่ะ แค่ว่าไข้หวัดใหญ่จะมีอาการรุนแรงมากกว่านะคะ เช่นมีไข้สูง สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็มีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงมากกว่าไข้หวัดธรรมดาค่ะ ส่วนอาการทั่วไปก็จะมีน้ำมูกไอเจ็บคอนะคะ พวกนี้จะค่อนข้างคล้ายๆคลึงกันค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดปอดอักเสบได้มากกว่าค่ะ ดังนั้นอัตราการที่ต้องแอดมิดหรือว่ามีโอกาสถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ แล้วทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นนะคะ ในปัจจุบันอย่างที่บอกมันมี เอ ที เค ค่ะ ก็คือสวอปจมูกนี่แหละ แล้วเราก็ใช้ เทสคิท ในการตรวจนะคะ ก็จะรู้ได้ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือไม่ใช่นะคะ รวมไปถึงมันก็จะแยกสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B ให้ด้วยนะคะ ในปัจจุบันมีพวก เอ ที เค แบบนี้จำหน่ายเยอะแล้วค่ะ ซึ่งเราก็สามารถตรวจได้เองที่บ้านได้เหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าเป็นแล้วจะรักษายังไงนะคะ ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็จะมียารักษาในปัจจุบันก็คือโอเซลทามิเวียค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปคุณหมอก็จะให้เมื่อตรวจพบว่าเป็นหรือเริ่มมีอาการนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าอย่างมากก็ไม่ควรเกินสัก ห้า วันนะ ถ้าใครเป็นมานานแล้วเพิ่งไปตรวจเจอหรือว่าเพิ่งไปหาคุณหมอเนี่ย แล้วถ้าไม่ได้ยาโอเซลทามิเวียก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งใช้เร็วเท่าไหร่ ยาก็จะมีประโยชน์มากเท่านั้น ยิ่งระยะเวลานานไป อันนี้ภูมิคุ้มกันร่างกายมันขึ้นแล้ว ยาต้านไวรัสอาจจะไม่จำเป็นแล้วเหมือนกันกับโควิดนั่นเองค่ะ ซึ่งโอเซลทามิเวียนะคะ เป็นยาที่มีเฉพาะในสถานพยาบาลเท่านั้นนะคะ ในโรงพยาบาลเพราะว่าเป็นยาควบคุมค่ะ ดังนั้นจะไม่มีขายตามร้านขายยาทั่วไป หรือแม้แต่คลินิกแพทย์เองก็คิดว่าน่าจะไม่มีเหมือนกันนะคะ ส่วนโดสยาหรือขนาดยาที่จะกินนะคะ อันนี้ก็ขึ้นกับว่าอายุเท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักตัวด้วย ถ้าเป็นเด็กก็จะคำนวณตามน้ำหนักตัวค่ะ ส่วนถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะกิน เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมวันละสองครั้งนะคะ ยกเว้นในคนไข้ที่เป็นโรคไตก็อาจจะต้องมีการปรับขนาดยาลงนะคะ ซึ่งการกินยาถ้าในคนทั่วไปวันละสองครั้ง พยายามให้ห่าง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกินของยาต้านไวรัสเนาะที่ต้องกินตรงเวลาทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้ากินวันละสองครั้งก็จะต้องห่าง สิบสอง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เช่นถ้ากินตอนเช้า แปดโมงเช้า อีกทีก็จะเป็น สองทุ่ม แล้วก็ผลข้างเคียงของยาตัวนี้นะคะ ทำให้คลื่นไส้อาเจียนได้โดยเฉพาะถ้ากินตอนท้องว่าง ดังนั้นควรที่จะกินยาหลังจากที่ทานอาหารหรือไม่ทานตอนท้องว่างนั่นเองค่ะแล้วก็ต้องกินต่อเนื่องให้ครบ ห้า วันนะคะ ตามที่กำหนดนะคะ ไม่ควรที่จะหยุดยาก่อนถึงแม้อาการจะดีขึ้นค่ะ ส่วนถ้ามีอาการอื่นๆ เช่นมีน้ำมูกไอนะคะ หรือว่ามีไข้พวกนี้ก็ใช้ยาตามอาการได้ค่ะ เช่นยาลดน้ำมูกแก้ไอ ยาลดไข้พารานะคะ รวมไปถึงการล้างจมูกก็จะช่วยได้นะคะ ทำให้จมูกโล่งขึ้นในคนที่มีน้ำมูกเหนียวข้นมากๆ หรือว่าในเด็กเล็กที่สั่งน้ำมูกไม่เป็นนะคะ ก็ใช้การล้างจมูกก็จะช่วยได้เยอะค่ะ แล้วเราจะป้องกันได้ยังไงนะคะ ถ้าโดยทั่วไปเนาะก็ตามปกติเลยค่ะ เหมือนตอนที่เราระมัดระวังในเรื่องของโควิด ก็คือล้างมือใส่หน้ากากนะคะ ถ้าเข้าไปในที่ชุมชนนะ แต่ว่าอีกอันนึงที่อยากให้ระวังมากเป็นพิเศษคือถ้ามีคนในบ้านเป็นแล้วอ่ะมันมีโอกาสที่จะติดต่อกันได้ง่ายนะ เหมือนโควิดเลยค่ะ ในปีนี้คือรู้สึกว่าถ้าบ้านไหนมีคนเป็นแล้วก็คือจะมาติดคนในบ้าน ดังนั้นคนที่อยู่ในบ้านน่ะพยายามนะคะ แยกหรือว่าคนที่เป็นโรคแล้วอ่ะต้องใส่หน้ากากนะ ไม่ใช่ว่าคุยพูดคุยกันปกติกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ โรคนี้นะคะมันติดต่อด้วยทางเดินหายใจอ่ะ ก็คือแค่อยู่ใกล้ๆกันไม่ใส่หน้ากากมันก็มีโอกาสติดแล้วนะคะ ดังนั้นก็ถ้ารู้ตัวว่าเป็นก็พยายามใส่หน้ากากแยกตัวออกมานะคะ แล้วก็สักห้าวันน่ะที่จะต้องคล้ายๆโควิดเลยกักตัวประมาณนี้นะคะ โดยเฉพาะในบ้านที่มีเด็กเล็กผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานหรือว่าโรคอะไรก็ตามที่มีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำนะอันนี้ก็ต้องระวังที่จะเอาโรคไปติดเขานะไม่งั้นถ้ากลุ่มคนพวกนี้ติดไปนะคะมีโอกาสที่จะไปมีอาการรุนแรงแล้วก็มีอาการแทรกซ้อนได้ค่ะแล้วก็เป็นที่สังเกตนี่แหละอย่างที่บอกว่าทำไมมีการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ปีนี้เยอะมากนะคะเพราะว่าไม่ใส่แมสนั่นเองค่ะแม้แต่คนไข้ที่มาโรงพยาบาลเนาะโดยปกติรู้อยู่แล้วว่าเชื้อโรคเยอะนะคะการใส่แมสอะถ้าเป็นคนไข้ในชุมชนน้อยมากๆแล้วค่ะเพราะว่าเขาไม่ตระหนักแล้วอย่างโควิดก็คิดว่าเป็นโรคประจำถิ่นนะก็เลยการใส่แมสน้อยมากๆหรือแม้แต่คนไข้ที่รู้ตัวว่าเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วคือโดยปกติอะถ้ามีอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนาะเป็นหวัดมีน้ำมูกพวกนี้ควรที่จะใส่หน้ากากนะอย่างน้อยออกมาข้างนอกอะก็ควรที่จะใส่หน้ากากเป็นการรับผิดชอบสังคมอย่างหนึ่งนะถึงยังไม่ได้ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่อะก็ควรที่จะใส่หน้ากากเพราะว่าเรามีอาการผิดปกติเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจแล้วก็ต้องระวังว่าจะเอาไปติดคนอื่นนะคะดังนั้นในปีนี้ก็เลยเห็นว่ามีการระบาดเยอะมากเพราะว่าการ์ดตกนั่นเองไม่ได้ตระหนักถึงว่าจะติดเชื้อทางเดินหายใจหรือว่าจะเอาโรคไปติดคนอื่นนะคะส่วนวัคซีนจำเป็นอยู่ไหมนะคะวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะมันจำเป็นมากๆเลยนะแล้วก็สายพันธุ์มันเปลี่ยนทุกปีดังนั้นก็ต้องฉีดทุกปีปีละหนึ่งครั้งนะคะโดยเฉพาะในคนกลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กเล็กนะคะผู้สูงอายุหรือว่าเป็นคนที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานโรคหัวใจปอดอุดกั้นเรื้อรังอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็วัคซีนตัวนี้จริงๆไม่ต้องรอทางการที่จะไปฉีดให้หรือเรียกมาฉีดนะจริงๆมันมีอยู่ทั่วๆไปเลยนะโดยเฉพาะคลินิกเอกชนเนี่ยก็มีค่ะหรือโรงพยาบาลเอกชนเขาก็จะมีการซื้อมาสต็อกไว้แล้วก็ใครต้องการฉีดก็สามารถ walk in ไปฉีดได้เลยดังนั้นในคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วอันนี้ควรฉีด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนบุคคลทั่วไปก็แล้วแต่ความสมัครใจนะแต่ก็อยากให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันแต่ถ้าติดมาแล้วแล้วอาการรุนแรงกว่าที่เราจะต้องพักฟื้นกว่าจะฟื้นตัวใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะช่วงป่วยไปก็คือทรมานแหละค่ะดังนั้นมันมีวัคซีนที่ป้องกันได้ก็แนะนำว่าให้ฉีดก็จะดีกว่าค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องไข้หวัดใหญ่นะปีนี้มันแพร่ระบาดเยอะมากจริงก็เลยได้มาทำคลิปเตือนจริงก็ทำไปแล้วคลิปหนึ่งตอนต้นปีแล้วก็มาตอนนี้อ่ะรู้สึกมันเยอะจริงอ่ะคนไข้ร้อยคนมีคนเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่แปดสิบคนเนี้ยก็มีนะคะรู้สึกว่ามันเยอะมากๆดังนั้นคนที่ยังไม่เป็นก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยส่วนคนที่เป็นแล้วกำลังเป็นอยู่ก็ระวังเอาไปติดคนรอบข้างนะคะหวังว่าน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะใน คลิปลืมพูดไปเรื่องของวัคซีนนะ เหมือนกันค่ะกับวัคซีนโควิด ก็คือมันไม่ได้ป้องกันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าฉีดไปแล้วภูมิขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะติดได้นะ แต่ว่าอาการมันจะไม่รุนแรงเท่ากับคนที่ไม่ได้ฉีดนะ ดังนั้นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ควรจะฉีดซะนะ เออ นอกเหนือจากเป็นผู้สูงอายุเด็กเล็กคนที่ภูมิต้านทานไม่ดีแล้ว หญิงตั้งครรภ์ก็ต้องฉีดเหมือนกันนะ ก็ต้องฉีดเหมือนกัน ปีนี้เจอว่าหญิงตั้งครรภ์เป็นไข้หวัดใหญ่เยอะเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็จะกังวลว่าอ้าวตั้งครรภ์อยู่จะกินยาโอเซลทามิเวียเนี่ยมันมีผลอะไรกับลูกหรือเปล่า บางคนก็แนะนำแล้ว แต่บางคนก็ยังกลัวก็จะไม่กล้ากินอะไรเงี้ย มันยิ่งทำให้อาการรุนแรงมากขึ้นค่ะ อ๋อ แล้วก็อวดนิดนึงนะคะ เมื่อต้นปีได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปแล้วนะ ตะกี้ลูกชายเป็น ก็เป็นคนที่อยู่ดูแลใกล้ชิดนี่แหละ ดิฉันก็ไม่ติดนะ เออ ก็แปลว่า เออ ภูมิเรามันดี ไม่แน่ ไม่รู้ว่าจากวัคซีนหรือว่าก่อนหน้านั้นป่วยแล้วเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าหรืออะไร ก็รอบนี้ไม่ติดนะคะ แต่ว่าลูกชายก็ได้ฉีดวัคซีนนะ แต่ว่าเพื่อนที่โรงเรียนเป็นเยอะ แล้วมันก็เลยติดกัน ต้านทานไม่ไหวนะคะ ก็ติดเหมือนกัน แต่อาการก็ไม่ได้รุนแรงมาก แต่ก็จะมีไข้สูง ปวดหัว แล้วก็มีน้ำมูก ไอเจ็บคอประมาณนี้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ฉีดปีนี้น่าจะยังทันนะ น่าจะยังมีวัคซีนเหลือ ลองติดต่อตามคลินิกสถานพยาบาลไปฉีดดูนะคะ ก็น่าจะดีกว่า เพราะว่าคิดว่าในช่วงฤดูหนาวน่าจะมีการแพร่ระบาดอีก แต่ถ้ามันใกล้ปลายปีมากๆก็แนะนำว่ารอตัวใหม่ไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ทุกปีค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ